ตั้ม เราอยู่ที่ไหนเอ่ยวันนี้
วันนี้เราอยู่ที่เขาหน่อค่ะ ก่อนอื่นต้องแนะนำตัวขอสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
หนู ไม่บอกใช่ไหม
ได้ค่ะ
นี่ไงหนูเข้าข้าง
ที่เป็นสายอยู่ข้างหลังเรานี่มันอะไรคะ
สายควันข้างคาวค่ะเรียก
<laughs>
เขาบอกว่าค้างคาวจะบินติดต่อกันแบบนี้เยอะกว่า5 นาที
ได้ครับก็มีค้างคาวนะครับจำนวนผมเข้าใจว่าคง ไม่รู้ว่าคงจะหลักล้านไหมวะ เพราะมันออกจากทุกภูเขาเลยนะตอนแรกมันออกจากเขาลูกแรกนะฮะ แล้วก็ลูกสองลูกสามตอนนี้เนี่ยมันออกมา น่าจะออกมาจากกลางถ้ำจากเขาลูกสองละ
เดี๋ยวเราจะลองมาดูเขาลูกสามกันว่าจะออกกันหรือเปล่า
นะฮะ ได้เลย
แต่ตอนนี้เราต้องลองให้ แต่อยากดูใกล้ๆแต่เพราะว่าตรงนั้นเป็นทุ่งนาเลยไม่สามารถดูค้างคาวใกล้ๆได้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย
ค่ะ
แต่ตอนนี้มันกำลังออกไป
อุ้ย พื้นหัก
แต่ตอนนี้นี่มันกำลังออกไปหากินอยู่
<laughs> ใช่แล้วมันจะกลับมาอีกทีเมื่อไหร่
มันก็น่าจะเป็นตอนตี 5
เกือบเช้านะครับก็จะกลับมาอีกทีหนึ่งนะฮะวันนี้เราอยู่กันที่ร้าน ป้ายนู้นนะมองไม่เห็นหรอกละเอียดนะฮะก็เป็นร้านอาหารน่ารักน่ารักนะ ใครที่อยู่นครสวรรค์แวะมา ก็ดีนะ เนาะ
มันมาตลอด
ใช่ใช่ แวะมาชมได้นะครับ
มันไม่ใช่
นานาอย่าไปลูก
ครั้งเดียวบนโลกแต่มันเป็นมันทุกวัน
มันมีทุกวันใช่แต่ว่าเป็นวันที่ก็น่าสนใจตรงที่มีค้างคาวจำนวนมหาศาลนี่คือ นี่มันก่อนหน้านี้ผมเข้าใจว่าเป็น5 นาทีมาแล้วนะที่มันออกมาเริ่มออกมาใช่ไหม ตอนนี้ก็ยังออกมาไม่หยุดเลยนะครับ
ตอนก่อนที่เราจะถ่ายคลิปมานี้มันก็ออกมานิดนานแหละนานนิดนึง
ใช่ ใช่
เราตอน
ก็แนะนำว่าต้องมาสักมาจองที่ก่อน สักก่อน
อันดับแรก
6 โมงเนาะกำลังดี นะมานั่งกินข้าวก่อนจริงๆอากาศบรรยากาศดีมากนะ
ใช่ บรรยากาศดีแต่ตรงนี้นี่สามารถเห็นชัดแต่ตรงนี้ค่อนข้างอ่อนแอก็อยากมากันตรงนี้
คือจริงๆมันเป็นที่ที่เขาทำไว้แล้วนะครับแต่ตรงนี้อาจจะ โดนฝนมาหลายทีเขาอาจจะรอช่วงปรับปรุงอีกสักช่วงหนึ่งนะครับบรรยากาศอย่างที่เห็นนะดีนะผมว่า มีของเล่นเด็ก
นี่ไงมีที่นั่งด้วย
ใช่คนคงมีทานข้าวได้บ้างนะฮะแต่ว่า ช่วงนี้คนน้อยลงแล้วแล้วมันอันตรายลูกปะ
น่าจะแบบว่า
ระวังนะครับ
เนื่องจากโควิด
ใช่คนอาจจะน้อยลงใช่
แต่ เดี๋ยวเราไปสนับสนุนของเล่นไหม
ได้ได้
ว่าวันนี้ไหนดีแต่หนูคิดว่า เดิน
ไปถึงโซน นอกจากโซนชมแล้วนะฮะโซนทานแล้วซึ่งตอนนี้อาจจะไม่ได้เปิดใช้ก็มีโซนของเล่นเล็กๆน้อยๆให้เด็กนะ คนที่มาพร้อมครอบครัวก็ เต็มที่
ค่ะ
ชิงช้าเท่สุดค้างคาว
ค้างคาวค้างคาวหนูน้อยค้างคาว
<laughs>
มีคนทิ้งออกกันชันไว้ตรงนี้ด้วย
อ๋อเหรอได้
นี่ดูนี่นะหนูได้เป็นผู้ปีนเขาของแท้
<laughs> ได้เลย
เดี๋ยวหนูปีนให้ดู
ระวังจะหล่นเถอะ
ไม่หนูปีนมาหลายรอบแล้วนี่
เหรอ ก็สวยๆนะ ค้างคาวก็ยังบินอยู่เสมอแล้วกัน ได้เฮ้ พอเถอะเจ๊
มีคนเหมือนเขย่า
อีกนิดแล้วกันนะฮะกับโซนทานอาหารก็อยู่ด้านบนนะครับก็บรรยากาศชิลมากนะสบายๆนะครับ ผมว่าถ้าจิบกาแฟ คือช่วงนี้มันจิบเบียร์ไม่ได้นะมันก็กาแฟก่อนแล้วกันเนี่ย ที่นั่งทานก็ดูค้างคาวได้เลยเหมือนกันนะ ค้างคาวก็ยังบินอยู่นะครับขอบคุณครับ